อย่าลืมเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ค ส่วนตัวกันนะครับพี่น้องคำว่าสั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องสิเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาสในการสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ค ส่วนตัวกันนะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเปิด โหมดมืออาชีพครับโหมดมืออาชีพ ง่ายๆไปเฮ็ดกันเลยครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ ไป ไปหาเงินกันครับพี่น้อง
อ่า มาครับพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกก็หยิบโทรศัพท์มาขึ้นมาเลยครับ หาแอป Facebook ครับ อ่า หาเห็นหรือยังครับพี่น้อง ไปซ่าๆกับผมเลยเด้อ กดเข้าไปแอป Facebook ครับ ปัง เมื่อกดเข้ามาแล้ว กดตรงปุ่มเมนูครับ ปุ่มเมนู แล้วก็เข้าไปหน้าโปรไฟล์เราครับ ปัง อ่า เมื่อเข้ามาแล้ว โปรไฟล์เราก็สิเขียนว่าเพื่อนแม่นบ่ครับเนี่ย เพื่อน ถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพนะ ถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว มันก็สิเปลี่ยนเป็นผู้ติดตามครับ อ่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนครับ หาขีดสามขีดครับพี่น้อง ขีดสามขีด จุดสามจุดครับ ของผมอยู่ข้างบนครับ บางคนก็อยู่ตรงกลางนะ กดเข้าไปครับ ปัง เมื่อกดเข้ามาแล้วครับ เลื่อนมาข้างล่างครับ สิเป็นคือรูปกระเป๋า กระเป๋าหิ้วเนี่ย แล้วก็สิเขียนว่า เปิดโหมดมืออาชีพ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง สำคัญตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยพี่น้อง ทันบ่ครับ ปัง เมื่อกดเข้ามาแล้ว สิมีผู้ใหญ่อันหนึงยิ้มท่าเฮาอยู่ครับพี่น้อง อ่า แล้วก็ มันสิมีข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่ สามส่วนนะครับ ในส่วนแรกคือ เฮาก็สิ สามารถสร้างรายได้ จากเครื่องมือต่างๆของ Facebook ครับ เมื่อเฮาเข้าเกณฑ์นะครับ เมื่อเฮาเข้าเกณฑ์ เครื่องมือก็สิมี ดาว คลิปสั้น คลิปยาว เป็นต้นนะครับพี่น้อง เมื่อเฮาเข้าเกณฑ์นะ เขาสิส่งเครื่องมือมาให้เฮา ตั้งค่าเปิดสร้างรายได้ครับ ในส่วนที่สองก็คือ เฮาก็สิเบิ่งข้อมูลเชิงลึกเฮาได้ว่า คลิปที่เฮาลงไปนี่ มันมีประสิทธิภาพเพียงใดครับพี่น้อง แล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เฮา คาดหวังไว้บ่ก็สิเบิ่งข้อมูลเชิงลึกได้ อ่า ในส่วนที่สามก็คือว่า เฮาก็สิเปลี่ยนจาก เฟซส่วนตัวเป็น สาธารณะแล้วครับพี่น้องบัดนี้ คล้ายๆเพจครับพี่น้อง แล้วก็สิสิเข้าถึงผู้คน มากขึ้น และคนมาติดตามเฮาหลายขึ้น บ่มีจำนวนจำกัด นี่คักหม้องนี้นะครับพี่น้อง ต่อไปครับ สำคัญเลยปุ่มนี้ครับ ปุ่มเปิดเนี่ย กดเข้าไปเลยพี่น้อง ปัง โหลดจังหน่อยครับ ปัง เนี่ย แค่นี้ได้พี่น้อง เสร็จแล้ว นี่เห็นบ่เนี่ย โปรไฟล์ของคุณเป็นโหมดมืออาชีพแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ต่อไปก็เป็นการตั้งค่าใส่ข้อมูลเฮาให้ครบถ้วน ให้สมบูรณ์แบบครับพี่น้อง ไป ไปเฮ็ดกันครับ อ่าก็สิมี สาม ขั้นตอนครับ ในส่วนแรก เพิ่มหรือแก้ไขรูปโปรไฟล์ หารูปโปรไฟล์เลยครับ หรือว่าเราสิกดข้ามไปตั้งค่าภายหลังก็ได้ครับพี่น้อง เห็นบ่สิกดขีดสามขีดจุดสามจุดน่ะ แล้วก็ข้ามขั้นตอนไปก่อนก็ได้ แต่ว่าผมสิตั้งค่าพาตั้งค่าให้แล้วเสร็จเลยครับพี่น้อง ไป ไป ไปเลือกรูปกันพี่น้อง นี่ <laughs> ก็สิเลือกรูปรูปนี้เด้อ รูปตาจะคุ้นนี่แหละนั่งกับไก่เนี่ย เลือกครับ กดบันทึกเลยพี่น้อง ปัง เรียบร้อย มันก็สิขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ มันก็สิติ๊กสีเขียวครับ ต่อไปรูปหน้าปกครับ นี่รูปหน้าปกผมเอาอ่าตัวนี้นะครับ เนี่ยเซลล์เป็นเซลล์บริษัทคุณลุงเนาะ ใส่เข้าไปเลยครับ บันทึกคือกันครับพี่น้อง อ่า อันดับที่สาม อธิบายตัวเองครับว่าตัวว่าตัวเองเนี่ยเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง ผมกะเป็นเป็นเซลล์เนาะ ผมกะกะสิอธิบายเกี่ยวกับในส่วนของผมว่าเป็นเซลล์นำเข้าหรือว่าหยังสักอย่าง หรือว่าอัปเดตสินค้าอ่าในเฟซนี่เด้อจังซั่นจังซี่ แล้วก็ใส่ลิงก์ไลน์เข้าไปครับพี่น้อง กดบันทึกครับ เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าลิงก์เว็บไซต์ผมใส่ไปแล้วนะ ผมใส่ไปแล้ว ก็จะเป็นอ่าของ YouTube ผมใส่ YouTube ไปครับ ผมเลือก YouTube ไปนะ เลือก YouTube ฮักแพง Channel ใส่ลิงก์เข้าไป ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกหมวดหมู่ครับพี่น้อง หมวดหมู่ว่าเฮานี่เป็นหยัง ครีเอเตอร์ดิจิตอลหรือว่าช่างภาพนักกีฬานักข่าวเฮาก็เลือกได้ของผมเนี่ย ครีเอเตอร์ดิจิตอลครับ กดบันทึกเลยครับ ข้างล่าง อ่า กดบันทึกเลยนะ ไปเลยครับ สร้างเนื้อหาใหม่ครับ ต่อไปบัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายสร้างเนื้อหาใหม่ โพสต์หยังก็ได้ครับพี่น้อง โพสต์จักโพสต์หนึ่งเด้อ ก็สิเลือกรูปไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยกัน กดเลยครับ อยากไปอีก <laughs> เป็นการว่า เอ่อ เสนอ เสนอเจ เสนอเจ โอ้ อยากไปอีกได้ครับเจ นี่ประมาณนี้ กดนี่โพสเลยครับ เรียบร้อยครับสามขั้นตอน ในส่วนที่สองนะสามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อย ในส่วนแรกสามขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยคือกันอ่าเสร็จเบิดเลยครับตอนนี้ ในส่วนที่สองก็เสร็จ ตรวจสอบข้างล่าง ตรวจสอบการตั้งค่าผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปสิมีการตรวจสอบการตั้งค่าของเราแล้ว กดออกมามันก็สิติ๊กเครื่องหมายเสร็จสมบูรณ์ครับ กดกลับเลยนะครับพี่น้อง กดกลับเลยเลย แล้วก็มาหน้าโปรไฟล์เราสิเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นผู้ติดตามครับพี่น้อง แล้วก็เราสิได้รู้ว่าเราติดตามไผอยู่ตอนนี้ เห็นบ่
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ในการเปิดโหมดมืออาชีพง่ายๆ ชิวๆครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ลงคลิปครับ ลงคลิปสม่ำเสมอแล้วก็อย่าเฮ็ดผิดกฎเขา เดี๋ยวเขาก็ส่งเครื่องมือมาให้เราเปิดสร้างรายได้ครับ ทีนี้เงินในอากาศสิไปไสครับ เข้าในกระเป๋าเรานี่แหละครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีข้อมูลดีๆมาก็สิมาแชร์บอกพี่บอกน้องเราเนาะ ถือว่าแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ถ้าข้อมูลใดบ่ตรงก็แย้งมาได้ครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องยังสงสัยเรื่องใดก็สอบถามเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมย่อยมาให้พี่น้องฟังเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ